OG วินไซผมครับมาดูว่าจะมีเกมสามหรือเปล่าฮะ ไปก็มา ซอนประโคจิมไปผมนั่นโดนทอมสันหน้าพังแล้วโอ้โหเอาหน้าไปแนบแล้วช็อคเวฟตีสเปซไปครับ ด้านนี้ครับไล่ปาดเข้ามาผมสับย้ำนี้นะซักซ่าแต่ซักซ่ารอดไปได้ผมกลายเป็นว่าอากาศิฟชายตายครับ ย้ำรัวๆครับ บางทีก็แท็กทีมมาตีสโนว์บอลชนเข้าไปต่อ พอที่ครับผม ยูคาริสครับผมเรียบร้อยแตกพ่ายไปหนึ่งตัว มีการไต่ไทม์กันนิดหน่อยฮะสกีเวอร์ครับผมกระชากเข้าทาวเวอร์อีกครั้งผมหลังจากที่สวนเข้าไปส่วนมิดวันจัดการยามิชไปแต่จะรอดหรือเปล่า ดีเฟโคกัสผมก็ไม่ได้เข้าไปใกล้นะฮะ ไปยันบอลอัดขนาดโนของ <coughs> ดูคาริสไปครับคิลลิ่งสปีกับเซฟ สตาร์ ผ่านไปครับผม แปะลงอยู่ย้างต่อฮะ ไปไปที่ด้านโดของฝั่งมิดวันถอยครับผมโนเชล ว่าไงสกีว่ากระชากไปใส่มิดวันช็อคเวฟดึงไปมาจะ อาร์ พี ผมแต่ย้ำไว้ก่อน อาร์ พี เลยแล้วกันครับแล้วบัตรไรขั้นไว้หนีไม่รอดฮะสกอร์เป็นสองต่อสี่ครับ โรลลิ่งทันเดอร์มาปาดหนึ่งครับผมแต่ไม่มีตัวชิงกับต้องสันอ้อมไปครับ สองลูกบอลครับผมยามิชโชหลบแบบดิจิตอลไหมชนก็ย้ำต่อบัตรไรวางขั้นไว้พยายามโยกกลับมาแล้วก็สวนลูกเข้าแทงครับผมดักหน้าไปแต่เป็นเนชั่นคีผมทำการฆ่ายามิชไปฮะ Oh my god สองต่อสี่ครับวินไซแล้วก็ OG ช็อคเวฟ จึกเข้าไปครับ แล้วความยาวคือมัน slow ครับผม snowball เข้าไปหา วางลงต่อแล้ว เข้าฟาดเน้นๆเอาคิลลี่สปีดนั่นลิฟต์นะฮะ สามต่อสี่ครับ
Radiant's top tower is under attack.
มาฮะตัวของฝั่งนี้ก็อัดหนักกันไปครับ ด้านตัวของฝั่งนี้ครับ ยูคาริสครับเรียบร้อยอีกแล้ว
Radiant's bottom tower is under attack.
ไหลขึ้นมาหรือเปล่าเอ๋สกีว่ากระชากผ่านไปฮะ ทางด้านตัวของฝั่งทอมสันตาย
Jabz thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ผม สกีเวอร์มาผมช็อคเวฟผ่านเข้าไปใส่เดนเซฟ บัตรไรระเบิดครับผมกดรองเท้าการเดียนครับนำร่องนี้แล้วแล้วตอนนี้ครับไอซ์บลัสมาผ่านเข้ามา ทางด้านตัวของฝั่งนี้วอร์พันต่อยเข้าไปโอมิสแลสใส่ลูน่าเต็มแล้วลูน่าตายผมโนเทลพยายามจะพาหนี หนีไม่ได้ผมติดอยู่ครับผมโนเทลก็คูดาวตีด้วยครับตรงนี้แล้วด้านนี้เบดฟูรีปั่นใส่ด้วยโนเทลโนเทลเรียบร้อยผมเซฟเข้ามาผมเจออาร์พีจับรวบเต็มตีเซฟเซฟย้ำต่อโรลิงเทอร์มาลงแบล็คโคครับผมใส่ย้ำต่อดูดอัดต่อเนี่ยผมวนรอบสามวนรอบสามวนรอบสามผมสองรอบก็พอครับผมและนี่ก็เซฟตายส่วนด้านโอริฟกับแอคซีฟชายไม่รอดผมสโนว์บอลชนมาไม่ทันครับผมหนีไปได้ก่อนชาโดว์ดีมอน ตอนนี้ก็เดวิดเคิร์กแล้วครับผมบอลพันต่อยมาต่อฮะไอบราดยิงมาโยกหลบกันมิดวันแล้วนี้ครับทางด้านยามิสไตล์ผมคิลิสปีนั่นซักซ่าผมบัตรไรผมแต่พุ่งออกมาได้ครับ ไล่ตามบีมรัวๆครับลูน่าลูน่าว่าไงผมสวนมาเข้าจิ้มมาครับซอมสันจัดการด้านตัวของดูคาริสไปได้ฮะ ตีทาวเวอร์วิเลนย้ำต่อครับ OG ไล่มาต่อครับ เบดฟูรี่ปั่นปั่นกันไว้ฮะตอนนี้ ทางด้านตัวของวันนี้ อาร์ พี จับรวบไปผมแต่ลิงมาฮิวครับผมแล้วก็รีโลเคทดีครับโอ้โห อาร์ พี แบบว่างเปล่าฮะ เอาแล้วฮะ ว่ายังไงครับผมต่อยยับไปเนื้อโนของลิฟครับ ลิฟจะถอยได้เรียบเปล่าแล้วทีครับผมเรียบร้อยไปครับลิฟไม่รอดฮะโดเทลเซฟเดอะวอลอีกครั้งแล้วเปิดอีคลิปมานำร่องไปครับผมไม่มีใครฮะ ตัวของฝั่งนี้โอมิสแลบผมช่วยกันหา damage แบ็คโฮรอไปเลยครับผมแต่แบ็คโฮอยู่แบบว่างเปล่าผมเพื่อนล่ากออกไปผมโอ้โหทางด้านตัวของแอคทีฟชายแรงครับผมถึงแม้ว่าโอมิสแลใส่หลายคนก็ทำ damage อยู่หนักอยู่เหมือนกันฮะสโนบอลครับผมปาดขึ้นด้านบนพาเนื้อตัวของฝั่งลูน่าหนีไปก่อนฮะมิดวันกับเนซักซ่า รอดไปผมเกือบโดนแอคทีฟครับผมปล่อยพิษมาห้า stack ฮะและนี่บีมอันลงย้ำต่อสวัสดิ์มาเข้าไปครับผม tag team ตีครับผมคุยยังไปครับ triple kill เขายังไม่อยู่อยู่แค่นั้นบิงบล็อกครับผมไม่ให้เข้าป่าฮะ ทางด้านของซักซ่าของครับผมบิงติดป่าครับผมไม่ได้บล็อกแล้วแบบนี้บล็อกตัวเองฮะ ด้านตัวของดูคาริสครับผมก็หาเหลี่ยมในการ warp กลับครับไปฮะ เบดโฟรีปั่นนะผมก็หนีไม่พ้นเจอวอลรถพันครับทางด้านแอกซีฟชัยขึ้นไปสู่ก็พ้าวไปหน่อยครับแล้วก็เรียบร้อยฮะ สกี เวอร์ถอยครับ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
นี่ก็ช็อคเวฟดึงมาย้ำต่อฝั่งด้านเซฟครับ อ้อมผ่านกันไว้ ทางด้านนี้สับๆยับๆผมเซฟตายครับแล้วก็รับเจอวางลงย้ำต่อมิดวันเจอไอบลัสเปล่าไอบลัสเข้าไปหมดส่วนนั่นโนเทลครับ relocate กลับด้วยเหรอ relocate กลับด้านบนครับโรลลิ่งทันเดอร์ไปโซนมาเข้าครับจิ้มทางด้านดุยเคฟโฟกัสใต้กลางอากาศและซักซ่าก็จัดการยามิสด้านหน้าไปอีกศพหนึ่งฮะเก้าต่อยี่สิบเอ็ดครับ เงินของ OG นำไป สิบเค ครับผม นี่แหละครับถ้าโถมไม่ดีก็เจอ OG ครับกลับมาแบบเดือดๆครับอย่างที่ว่าไว้ในเกมที่แล้วคือ ตัว OG เนี่ยครับ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
จะเริ่มออนไลน์นาทีแบบสิบสอง สิบห้าอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็โถมรัวๆครับชอบ
Radiant just
ชวนทะเลาะอยู่แล้วนะแม่ โอ้
Radiant's top tower.
ตี tower แบบเพลินๆครับลูน่านี่ของแน่นมากครับมีสตานิกนะฮะแล้วก็สังเกตยาชาครับ
Radiant's top tower is falling.
status resistance มาแบบเดือดครับผม snowball ชนเข้าไปบีมาลงย้ำต่อโซโลโคจิ้มย้ำอีกทีครับไอบลาสมา แล้วฝั่งนี้เปิดไปครับผมเลื่อนอีกเคลมวนเข้าไปด้านของลิฟซ้ายครับผม รวบต่อครับแบ็คโฮใส่หนักจัดเต็มส่วนแอคซีฟชายไม่รอดครับ เอาไปช็อคเวสกีว่ากระชากผ่านมาผมสับยับยับผมใส่ด้านมิดวัน ยังไงต่อครับผมสโนบอลไล่อ้อมข้ามผ่านมามิดวันครับใส่หนักต่อ อาร์ พี จับรวบไปโอมิสแลนใส่ด้านมิดวันมิดวันเสียจีนผมแล้วก็จ่ายทั้ง อาร์ พี ทั้งโอมิสแลนไปด้วยฮะ ตอนนี้ครับผมรับเจอวางลงไว้ไม่ให้เดินผมแต่ไม่สนใจผมท็อปสายลมโฉบเฉียวกระชากหัวฮะแล้วก็แทงรอบทิศไปผมโนเทลพยายามจะพารีโลเคตหนีหนีไม่ทันครับผม ท็อปสันตายไปก่อนฮะ มิดวันก็คุยครับผมเคลียร์บาแรกบนไปแล้วไหลต่อกลางเลยหรือเปล่าครับ บีมนะสแปมอัดลงรัวๆผมที่ในด้านตัวของบินสไตร์ และนี้โนเทลดึงผ่านมาพยายามจะ cover ผมให้ทางด้านตัวของฝั่งโนเทลรอดปลอดภัยครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมทีม OG ยังโฮตรงนี้ไว้นะฮะ แล้วก็ดันตรงกลางต่อครับเป็นจังหวะประจวบเหมาะพอดีหรือเปล่าที่ท็อปสันผมจะ warp in ลงฮะ Shockwave บอสกีว่ากระชากไปจังหวะนี้ครับสโนบอล save อีกแล้วครับผมซักซ่าครับ ซักซ่า save อีกแล้วแต่มิดวันนี้น่าจะตายผม damage มันเกิดจะรับไหวครับเจอโซแคชเชอร์ครับจากนั้นยามีเชฟชาโดดีมอนจับผมลงไว้ Shockwave ดึงมาผมโนเทลตายครับเอาบ้างครับตอนนี้มีสไตร์ ด้านล่างกันต่ออีกทีครับผมทางฝั่งนี้ครับ relocate มารับถึงที่ผมยามิสตายครับ Shockwave ไปครับสกีเวอร์กระชากมาย้ำต่อ ไอบลาครับผมอาร์พีจับรวบเตะผมลิงไม่ทันแล้วครับโนเทลปล่อยมิดวันเลยแล้วกันครับ มันแหลมเกินจะรับไหวครับผม แวบย้ำต่อวรพันธ์ต่อยครับผมสกีเวอร์กระชากมาแบ็คโฮไปแวบเดียวเท่านั้นครับเอา ไอโอไป relocate ตอนแบ็คโฮครับผมเมาหมัดครับตอนนี้แต่ยังไงต่อทางด้านโลของฝั่งท็อปสันยังพุ่งมันอีกครับผมพุ่งข้ามมาแล้วผมทางด้านโลของบัตซิงเกิลตายไล่ต่อครับไอบลาสไปก่อนตายเปล่าดูคาริสดูคาริสเดินเดินผมเข้ามาซับโคจิ้มจิ้มยับย้ำต่อดับเบิลคิวด้านท็อปสันเลยครับไล่ตามไปซื้อเกิดมาผมเอเอทางด้านมิดวันผมวับอีกลงมาแล้วครับวรพันธ์ต่อยแอคซีฟชายตายบอกแอคซีฟชายมีบายแบ็กอยู่นะฮะด้านนี้ท็อปสันจิ้มดิดอาร์มดิดอาร์มไม่ติดกับผมจากด้านข้างยังไงต่อเลยคิวฮิวแล้วฮิวอีกฮิวแล้วฮิวเล่าเบดฟูรี่มากดคิวขึ้นเป็นข้อแล้วผมตอนนี้ทางด้านตัวของ ฝั่งเนี่ยเซฟครับผมรองเท้าการเดียนนี่นะครับใส่หนักจัดเต็มดูคาริสไตล์แล้วก็ จี จี well play ครับ เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีม OG ชนะไป สองศูนย์ และพูนสวัสดิ์ จบเกม ไม่มีเกมสามให้เชยชมเลยจะพี่จ๋า มิดวันบอกว่าเพิ่งตายกำลังจะวิ่งมาตัดริบบิ้นปิดงานผมแต่เกมมัน จี จี ก่อนนะ OG ครับจบเกมเร็ว ยี่สิบเจ็ด นาทีครับถมเกมแบบสุดๆนะฮะเพราะว่า ลูน่าของเยอะมากครับเป็นทางด้านแสงยาชะแล้วก็ทางด้านตัวของสตานิกได้นะฮะ มาในจุดนี้ครับผม นี่คือลูน่าตายเยอะกว่าใครเพื่อนเลยฮะไปแหลมในช่วงท้ายๆเกม ซะหน่อยครับผม โทเปียส <laughs> แล้วนี้ก็คือทางด้าน เอ เอ นี่ตายไป สิบสอง ตัวครับ เกมนี้ครับ ตัวของฝั่ง โนเทลก็ผมฮิวไป หมื่นสี่พัน ใน ยี่สิบเจ็ด นาทีครับฮิวยับยับนะฮะฮิวแบบไม่หยุดยั้ง ใส่นั้นออร่าวาลาดิเมียร์ออฟฟิลลิ่งมาครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใส่ฮิวมี อินิกมาเนี่ยรองเท้าการเดียนฮิวให้อยู่แล้วฮะซึ่งเกมนี้ต้นเกมนี่กลายเป็นเซฟนะครับ คอยทำการ คิวอยู่อย่างต่อเนื่องครับผมมี รวนๆกันนิดหนึ่งสำหรับทางด้านท็อปสันเนาะในช่วงต้นนะครับ กับทางด้านทัสครับผมแต่ก็ประคับประคองเกมกลับมาได้ครับผม จนตอนต้นๆนี่คือโดนทางด้านตัวของวีสไตเนี่ย stick แบบ ไม่ได้ติดกันมากครับทำให้โรลลิ่งทันเดอร์นี่มันกวาดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่พอ ท้ายเกมหลังเกม หรือว่ากลางเกมมันนี่ดีขึ้นเยอะครับ แก๊งของ OG แล้วก็โถมรัวๆตีบ้านอย่างเดียวครับ บีบ fight จากวินสไตไม่ให้ฟาร์มนะฮะ ก็จบกันไป คือประมาณว่าทางด้านตัวของ OG พยายามบีบ fight แม้ว่าจะตายนี่ก็เสียน้อย เสียไปแค่ตัว support หนึ่งถึงสอง ตัวเลยประมาณนี้ ให้จ่ายเอ่อ อาร์ พี ของแมกนัสแล้วก็ ทางด้านโอมิสแลดของจักรนอตนะฮะ รวมไปถึง ulti เอ เอ ulti เอ เอ cooldown ไวเนาะแต่ว่าก็ โถมรัวๆครับทำให้ ulti มัน generate ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ OG วินสไตร์ในเกม สอง OG ก็เข้าสู่สายบนครับ ส่วนจะไปเจอกับทีมใดนั้นเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ